ครับผม พอดีโทรศัพท์ความจำไม่พอครับว่าจะทำคลิปยาวทำไม่ได้ฮะก็เลยต้องแบ่งเป็นสอง อี พี ครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ ใครสนใจมีดเดินป่าถุงมือไว้ใส่ออกล่าก็กดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ได้เพิ่มอีกแต้มนะครับ นกเขาระยะสี่สิบเมตรครับ นี่ครับ โอเคครับผม อุ้ย โดนครับ บินเข้ามาสองตัวครับ โดนไปแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งบินวนอยู่ครับ เหมือนกับตัวผู้กำลัง บินไล่ตีกันครับ กะจะเอาสักสองตัว อีกตัวหนึ่งไม่ยอมเข้ามาอีกครับ นั่งดูสักพักก็ บินหนีไปเลยฮะ อยู่นี่ครับ เยอะครับ นกบินวนอยู่แถวนู้นครับ ก็เดี๋ยวลองเดินตามไปดูครับเผื่อจะได้อีกสักแต้ม ครับ ก็นั่งตรงจุดนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ได้ไปสี่แต้มครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะลองเดินตามลงไปดูแถวนู้นครับ เห็นบินอยู่แถวนู้นอยู่ฮะเผื่อจะได้ ก็สายๆลมเริ่มแรงแล้วครับ โอเคครับ โดนครับ โดนแต่ไม่คาที่ครับ ครับ ยิงอยู่ตรงข้างต้นตาลต้นนั้นนะ นกเกาะอยู่ ต้นนั้น ระยะห้าสิบเมตรครับ แล้วบินมาล่วงอยู่ทางฝั่งนี้ครับ บินออกมาประมาณห้าสิบหกสิบเมตรนะมาล่วง อยู่นี่ครับ นกเขาใหญ่ครับ โดนเข้าช่วงนี้ครับ ช่วงค่อนๆมาทางก้นนะ บินเป๋ลงมานี่อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นกเขาชวา ระยะยี่สิบห้าเมตรครับตัวนี้ เข้ามาเห็นแต่เขาชวาครับตอนแรก พอยิงนกเขาชวาแล้วนกเขาไฟบินออกปีกตัวหนึ่ง ครับผม ครับพอสายลมก็เริ่มแรงแล้วครับ พอลดเสียงตัวสั้นก็ ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ ก็มีพลาดไปหลายตัว ก็สรุปแต้มวันนี้ก็ได้ไปทั้งหมดแปดแต้มครับ นกเขาชวากับนกเขาใหญ่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ